สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดชดเชยนะครับ เช้าวันอังคารที่ 7 กรกฎาคม 2563 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ หลังจากที่เราเลี้ยงหมูหลุมมา ครบวันนี้ก็เป็น ครบรอบ 1 เดือนพอดีนะครับสำหรับ การเลี้ยงหมู ไร่นำโชคอุดรธานีของเรานะครับ เป็นการเลี้ยงหมูหลุมเพื่อที่จะ เอาขี้หมูมาใช้เป็นปุ๋ยนะครับ ในการทำเกษตรอินทรีย์ ไร่นำโชคอุดรธานี ตอนนี้ขี้หมูเราก็เริ่ม เยอะแล้วนะครับ ขี้หมูประมาณ 1 เดือนนะครับ มีแกบดิบนะครับ แล้วก็ผสม ลดลาดด้วย EM นะครับ EM แล้วก็ยังมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ที่เราเอามา ลดลาดในขี้หมูนะครับ รองพื้นด้วยแกบนะครับ แล้วก็จะมี อ้อยนะครับ ชานอ้อยปั่นนะครับ เราก็ปั่นอ้อยนะครับ อ้อยที่เราปลูกไว้นะครับ วันนี้ปลูกไว้ทำปุ๋ยนะครับ ปลูกเสร็จก็จะ ปั่นแล้วก็เอามาผสม ใช้แทนกากน้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นี่หมูหลุมเราอายุ 1 เดือนก็เริ่มโตแล้วนะครับ หมดหัวอาหารไป 5 ถุงแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เราเลี้ยง เริ่มปล่อยหมูวันที่ 6 นะครับ ก็เป็น ช่วงเย็นนะครับ วันที่ 6 วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ผ่านมา 1 เดือนนะครับ ดูหมูเราก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ อุดๆทำอะไร นะครับ อันนี้เป็น ขี้หมูอย่างดีนะครับ ขี้หมูอินทรีย์นะครับ เขาก็จะมาขับถ่ายตรงนี้นะครับ เราก็ราด EM คอกหมูไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่น ครับผลพลอยได้เราก็จะได้ขี้หมูหมักนะครับ ขี้หมูหมัก อันนี้เป็นขี้หมูใช่ไหมครับ ไม่เหม็นนะครับ เหม็นไหมครับลูก ไม่เหม็นครับผม อันนี้เป็นตัวผลิต ปุ๋ยนะครับ น้องหมูเรา 9 ตัวนะครับ 9 ตัว นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ เหม็นไหมครับ ไม่เหม็นครับลูกไม่เหม็นเอาไป ไม่ต้องทักทายท่านผู้ชม สวัสดีครับ อันนี้เจ้าทองครับ อันนี้เจ้าคำ ทองคำเป็นขี้หมูทองคำนะครับ หมูเรา กิน อิ่มแล้วเขาก็จะเดินเล่นนะครับ เดินเล่นแล้วก็มา ขับถ่ายผลิตปุ๋ยให้เรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังผลิตจุลินทรีย์น้ำเยี่ยวหมูนะครับ เห็นไหมครับ จุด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  นี่ก็ อารมณ์ดีนะครับ หมูหลุม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่าง สระว่ายน้ำของหมูนะครับ เวลาหมูร้อนหมูก็จะขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวันนะครับ ให้หมูเรามีสุขภาพแข็งแรง ผ่านมา1เดือนก็เริ่มโตแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สั่งจองขี้หมูไว้ก็รออีกนิดหนึ่งนะครับ รอ จุลินทรีย์ ในการหมักขี้หมูทำงานก่อนนะครับเราก็จะ กรอกส่ง ลูกค้าที่สนใจนะครับ บอกลูกค้าอดใจรอนิดนึงนะครับผมกำลังผลิตปุ๋ยให้นะครับ กินให้อร่อยนะลูกนะโตไวๆครับผม วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ทำภารกิจต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ